BMW R18 คือการกลับมาของตำนานมอเตอร์ไซค์ครุยเซอร์สไตล์คลาสสิก ที่ได้รับแรงบันดาลใจโดยตรงจาก BMW R5 ในยุคปี 1936 ดีไซน์เรียบง่าย แต่มอบความรู้สึกสง่างามเต็มไปด้วยเสน่ห์ของความเป็นโรดสเตอร์เยอรมัน อย่างแท้จริง ดีไซน์และเอกลักษณ์ สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความร่วมสมัย ตัวถังทรงหยดน้ำไฟหน้าทรงกลม และเฟรมแบบท่อเหล็กเปลือยสะท้อนความดั้งเดิมของ BMW ได้อย่างชัดเจนเส้นสายเรียบง่าย แต่ทรงพลังรายละเอียดงานโครเมียมเงางามทำให้ R18 ดูสง่างามทั้งยามจอดและยามเคลื่อนที่ ขุมพลัง Big Boxer หัวใจของ BMW R18 คือเครื่องยนต์บ็อกเซอร์สูบนอนคู่ ระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมัน ความจุ 1,802 ซีซี ซึ่งถือเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ BMW เคยสร้างมากำลังสูงสุด 91 แรงม้าแรงบิดมหาศาล 158 นิวตันเมตร ที่เพียงพอให้ผู้ขี่สัมผัสพลังดิบในทุกการบิดคันเร่ง เสียงเครื่องยนต์ทุ้มต่ำบ่งบอกเอกลักษณ์ของครุยเซอร์ขนาดแท้ เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่แฝงอยู่ แม้ดีไซน์จะย้อนยุคแต่ R18 ซ่อนเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ 3 แบบ ได้แก่ Rain Pro และ Rock ที่ช่วยปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบควบคุมให้เข้ากับสภาพถนน ระบบควบคุมการทรงตัว ASC ระบบควบคุมแรงบิด MSR และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันทั้งหมดถูกออกแบบให้กลมกลืนกับประสบการณ์การขี่แบบดั้งเดิม ช่วงล่างและความสบาย R18 มาพร้อมเฟรมสวิงอาร์มคู่ที่เชื่อมกับโช้คหลังซ่อนรูปทำให้ได้ลุคคลาสสิกเหมือนมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่า แต่ยังคงให้ความนุ่มนวลทันสมัย ช่วงล่างด้านหน้าเป็นเทเลสโคปิกขนาดใหญ่ เบรกดิสคู่ด้านหน้าและดิสเดี่ยวด้านหลังพร้อม ABS ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถแม้ในความเร็วสูง เบาะนั่งต่ำและตำแหน่งวางเท้าทำให้ท่าขี่ผ่อนคลายเหมาะกับการครุยทางไกล ประสบการณ์การขับขี่ เมื่ออยู่บน R18 ผู้ขี่จะได้สัมผัสพลังงานดิบที่มาพร้อมความนุ่มนวล คันเร่งตอบสนองอย่างหนักแน่นแต่ควบคุมง่าย น้ำหนักรถที่มากกว่า 340 กิโลกรัมกลับไม่เป็นอุปสรรคเพราะบาลานซ์ของเครื่องบ็อกเซอร์ช่วยถ่วงสมดุล ความรู้สึกในการขี่คือการเดินทางด้วยสุนทรียศาสตร์ ไม่ใช่แค่ความเร็วแต่คือ ประสบการณ์ การปรับแต่งและสไตล์ที่ไม่สิ้นสุด หนึ่งในไฮไลท์ที่ทำให้ R18 น่าสนใจคือการออกแบบให้เหมาะกับการคัสตอม อุปกรณ์เสริมจาก BMW Motorrad และสำนักแต่งต่างๆ ถูกออกแบบมาเพื่อให้เจ้าของปรับสไตล์รถได้ตามใจ ไม่ว่าจะเป็นแฮนด์บาร์เบาะระบบท่อไอเสีย หรือแม้แต่การตกแต่งสีสันทำให้ R18 เป็นผืนผ้าใบที่พร้อมให้เจ้าของวาดลวดลายตามรสนิยมของตน ความหมายของ BMW R18 BMW R18 ไม่ได้เป็นเพียงมอเตอร์ไซค์แต่มันคือการเชื่อมต่อระหว่างอดีตกับปัจจุบัน รถคันนี้สื่อถึงความเคารพในประวัติศาสตร์ และการผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ากับดีไซน์ที่เหนือกาลเวลา สำหรับคนที่หลงใหลในความคลาสสิกและต้องการสัมผัสพลังเครื่องยนต์ Big Boxer R18 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ บทสรุป BMW R18 คือมอเตอร์ไซค์ที่ไม่เหมือนใคร มันไม่เพียงแต่จะมอบพลังมหาศาล แต่ยังมอบความรู้สึกที่ย้อนกลับไปสู่ยุคทองของการเดินทางด้วย 2 ล้อ สไตล์คลาสสิกผสานเทคโนโลยีใหม่ ทำให้ R18 เป็นหนึ่งใน cruiser ที่มีเอกลักษณ์ที่สุดในโลก และเป็นสัญลักษณ์ของความเป็น BMW อย่างแท้จริง